สวัสดีวัยรุ่นเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ตอนนี้เราเมื่อตอนบ่ายตอนกลางวันเราอยู่แม่สอดตอนนี้เรามาถึงเชียงใหม่ นี่เราอยู่เชียงใหม่แล้วเรา มีนัดจูน Sportster กันอีกหนึ่งคัน อันนี้คันนี้จูนมาแล้ว คิดว่าไม่จบ ก็เลยรู้ว่าผมขึ้นเหนือมาก็เลยให้ผมลองมาจูนให้ใหม่ดู ไปเดี๋ยวเราไป ลองดูกันจะจบไหมไป มาแล้วมาแล้ว ปั๊บ มาเรียบร้อย ต้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน แค่เอาทำเสียงเดินเบาแล้วพี่
ไม่รู้เอาแค่ฟังเสียงเนี่ย
เปลี่ยน เสียงเดินเบาเปลี่ยนกินน้ำมันจางลง ดูดีนะต่ออย่างเงี้ยจะได้กินแบบคือใครประมาณนี้กินเลย
ที่ไอรอน1,200ใช่ไหม อ้าว ไปแล้วไปแล้วคันนี้ ไอรอน1,200ปี2018วันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ สั่งไส้กรองสแตนเลสผมมาใส่แล้วก็ ไปให้ร้าน จูนให้ใหม่แล้วมันตดกระจายเลย นี่ โอ้ โอเคไปเดี๋ยว รอเขากลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปถามเขากัน ขอกลับมาก่อน โอ้ยโน่นมาแล้วจะจบไหมไม่รู้มาลุ้นกัน ปั๊บไปมาลุ้นกัน ปั๊บ ขออนุญาต ไปแล้ววันนี้ก่อนออกจากเชียงใหม่ เมื่อวานเดี๋ยวผมขอถามหน่อยอีกรอบหนึ่ง
อ๋อครับ
ขออีกรอบหนึ่ง
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาไป take สอง take สอง take สอง หลังจากไปลองไปซิ่งเมื่อวาน จูนใหม่แล้วเป็นยังไง
รถมีความลื่นขึ้นสนุกในการขับขึ้นพี่ มันไม่สะดุดเหมือนเดิม สับเกียร์ก็ไม่ห้อยไม่วอด ช่วงเร่งแซงเราก็คือสับปุ๊บไปต่อได้ของมันเลย
มันต้องมีทิฏฐิบ้างสิพี่
ตอนนี้มันไม่มีอะพี่เพราะว่ามันแบบ
มันจะไม่มีทิฏฐิเลย
พละคือ performance ตอนเนี้ยมันเหลือแต่เรายังไปไม่ถึง
และจังได เอาเมื่อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนมันมีคือแรง
ก่อนเอาเมื่อก่อนที่ใช้อยู่คิดว่ามัน
ความแรง มันดีกว่าเมื่อก่อนคือมันลื่นกว่ามัน smooth กว่า คือมันแรงแต่เวลาเราสับเกียร์อะไรเงี้ย เวลาแซงอ่ะมันจะมีแบบช่วงจังหวะที่มันหายไปปุ๊บนึง
ห้อย
ห้อยวูบแล้วก็เราต้องอัดขึ้นใหม่
ขึ้น
แต่อันเนี้ยคือสับปุ๊บ ติดมือต่อเลย
ยกล้อยังเนี่ย
ยังครับยัง
ลองยกล้อยัง
<laughs> ไม่กล้ายกครับรถของเราไม่กล้ายก
เอาหนึ่งไปตัดไหม
สับหนึ่งไม่ตัดพี่ไม่ตัด
สับหนึ่งได้อะไร
สับหนึ่งเมื่อวานลองรถโล่งอ่ะ100รถมันแต่รถอ่ะมันแรงแรงไปต่อได้นะ
สามเกียร์ไปเท่าไหร่เนี่ย
สามเกียร์มี104
สามเกียร์นะ
ครับ
นานไหม
นานลากไม่ตัด
ไม่ใช่นานไหมสามเกียร์104เนี่ย
ไม่นานพี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวสามเกียร์104โอ้สี่เกียร์ไม่180เลย
ไม่แน่ใจว่าไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> เมื่อวานลอง
สี่เกียร์สามเกียร์ 104 105
อัดสุดด้วยชุดด้วยหมวกอะไรอ่ะผมได้ที่106แล้วมัน ลงมันตีหน้าเยอะก็เลยแบบเบาก่อนเพราะหมวกเราก็ไม่ได้พร้อมเป็นเต็มใบขนาดนั้น
พูดไปเล่นไปไม่มี นี่ผมจะออกจากเชียงใหม่แล้วนะผมไปถึงลำพูนลำปางแล้วโอ้กลับมาอีกหน่อยอีกหน่อย ไม่ทันแล้วนะ
ไม่มีไม่มีพี่ตอนนี้คือลื่นเลยเรียบ
ไม่ทันแล้วนะ
เรียบเลยโอเคเลย จังหวะนี้
แน่นะ
แน่แน่แน่ครับแน่
หนึ่งออกตัวไม่ตัด
ออกตัวดีไม่ตัด
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อยไม่วอด
พอสับเกียร์ไม่ห้อยกระแทกคันเร่งส่งวอดลูก
ไม่วอดไม่วูบ
รอไหม
ไม่มีเลย
ซัดไปยกคันเร่ง
ไม่ตด จากเมื่อก่อนที่ตด
ไม่
ไม่มีเสียงปั้งแล้ว
มีเลย
ใช่ไม่มีเสียงยิงปืนแล้ว
<laughs>
ทุกทีขับไปกับเพื่อนนึกว่าโดนยิงกันทั้งขบวน
อันนั้นไออันที่บอกเนี่ยก็คือจูนแล้ว
จูนแล้วแล้วก็เปลี่ยนกอง เป็นสแตนเลส
มันก็ไม่น่าจะผลเยอะขนาดนั้นนะ
เปลี่ยนกองเป็นสแตนเลสปุ๊บเอากลับไปจูนใหม่มันยังมีตดเวลายกคันเร่ง
ก็คือตอนแรกจูนมาแล้วแล้วก็สั่งกองสแตนเลสผมมาเปลี่ยนแล้วก็ตด
ใช่ ใช่ ตด
มากกว่าเดิม
มันกลับมาตดแล้วก็เอาไปจูนใหม่
มันกลับมาตดแล้วก็เอาไปจูนให้ร้านจูนให้ใหม่
ใช่คือตดน้อยลงแต่มันยังตด เวลาเรายกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยตด
แล้วก็กลับไปให้ร้านจูนให้ใหม่แล้วจูนใหม่แล้วเป็นจังได
ใช่ มันยังกลับมาตดแต่จังหวะที่ สับเกียร์จะแซงมันจะมีวอดมีหาย คือมันจะเหมือนรอบมันหายไปนิดนึง มันต้องมาอัดใหม่ แต่อันเนี้ยคือสับปุ๊บไป
แล้วก็อันนี้ก็คือแล้วก็เลยให้ผมมา
ใช่ให้มาแก้ลองแก้
ลองแก้ใหม่ อันนี้ผมไม่ได้แก้นะอันนี้ผมทำใหม่ให้
เหมือน อ่า เหมือนหาหมอไม่หายเราต้องหาหมอใหม่
เลย แล้วพอแก้ใหม่แล้วสรุปแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วจบแล้ว
มีอะไรต้อง มันต้องไม่มีที่ติได้ไงอ่ะ
มัน
ต้องมีบ้างดี
คือตอนนี้เรียกหมดอ่ะพี่มันสนุกขึ้นอ่ะ
เอาเดี๋ยว ไปขี่ยาว
ไปขี่ยาวๆเดี๋ยวเราไปขึ้นเขาลงดอยดู
ๆนั่นเลย
เพราะทุกทีขึ้นเขาลงดอยเรายกคันเร่งเงี้ยมันจะตด ตดอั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 ดเหมือนอากาศมันเยอะน้ำมันมันน้อยอะไรของมันอ่ะ
มันไม่อากาศมันไม่ balance กัน
ใช่
มันอาจจะไม่ balance กันนิดนึงสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันละ
ใช่
คนขับตามหลังเขาก็นึกว่าโดนอะโดนยิงอะ
ว่าถ้าจูนคำว่าสำหรับผมนะคำว่ารถเอารถไปจูนน่ะ ถ้าจูนแล้ว มันต้องดีขึ้นดิมันต้องขับดีสนุก
ใช่
smooth นอกจากว่าถ้าอย่างรถ